สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอการบูรณาการทักษะอาชีพจากห้องเรียนสู่การปลูกผักสลัดเพื่อการสร้างรายได้ค่ะ
การปลูกผักสลัดเป็นการส่งเสริมทักษะอาชีพโดยใช้ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการงานอาชีพ เพื่อพัฒนาผักสลัดคุณภาพและมีความทันสมัย
โดยประยุกต์ใช้กับรายวิชาออกแบบเทคโนโลยีเพื่อออกแบบโลโก้ผลิตภัณฑ์ผักสลัดออร์แกนิกปลอดสารพิษโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นขั้นตอนของการปลูกผักสลัดนะคะ
นี่คือผักสลัดที่พวกเราปลูกเองนะคะ ใช้เวลารวมทั้งสิ้น 38-40 วันค่ะ ปลูกโดยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ
คือประมาณวันเนี้ยมันสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้ว เพราะว่ามันอายุประมาณ 38 วัน 38 วันถึง 40 วัน เราควรเก็บได้แล้ว ถ้าเราเก็บเกินไปกว่าเนี้ยผักมันจะขมนั้นวิธีการเก็บ ก็เก็บง่ายๆอะลูก ก็ค่อยๆดึงมันออกมา แต่จริงๆการเก็บที่ถูกวิธีต้องเก็บตอนเช้าๆตอนเช้าๆเนาะ เนี่ย เราก็ดึงมันออกมาแล้วเราก็เอาถ้วยเนี่ยออก แล้วเราก็เอาเนี่ยเอาไปใส่ในกระมังก็ได้ เราน้ำหล่อไว้ อ่ะหนูลองทำดูอ่ะเอากี่